สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด โอ๊คเผยทักษิณเตรียมเปิดช่องทาง สื่อสาร แฮชแท็ก ทักษิณ Official ให้ทุกคนพูดคุย หาทางออกประเทศ โอ๊คพานทองแท้ชินวัตร บุตรชาย คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โอ๊คพานทองแท้ชินวัตร ความว่าช่วงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณพ่อให้ความสำคัญกับการชี้แจงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนเสมอ จะเห็นได้จากรายการนายกทักษิณคุยกับประชาชน ซึ่งณเวลานั้นถือเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ที่นายกรัฐมนตรีของไทยมาจัดรายการออกสื่อ เพื่อสื่อสารกับประชาชนโดยตรงเป็นประจำทุกสัปดาห์ นอกจากข้อมูลที่ชัดเจน จะถูกสื่อสารตรงไปถึงพี่น้องประชาชนโดยตรงแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คุณพ่อให้ความสำคัญไม่แพ้กันคือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยคุณพ่อจะจริงจังในเรื่องการรับฟังเสมอ คุณพ่อเคยรับสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาร้องทุกข์ด้วยตัวเอง เพราะเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีที่สุดคือการสื่อสารสองทาง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวไม่รับฟังเสียงประชาชน ภาพที่ผมนำมาลงเป็นภาพที่ตัวผมและน้องๆได้เห็นมาตลอด ทั้งภาพเบื้องหลังการเตรียมตัว และการเดินทางไปเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการไปคุยกับกลุ่มประชาชนที่ประสบปัญหาในท้องถิ่นต่างๆ จนถึงการเตรียมข้อมูลเพื่อพูดคุยใน Clubhouse แอปพลิเคชันที่คนรุ่นใหม่นิยมใช้สื่อสารแบบ two-way communication มาช่วงนี้ ถึงแม้ไม่มีตำแหน่งอะไร แต่เมื่อประเทศชาติเกิดวิกฤต คุณพ่อซึ่งอัปเดตตัวเอง โดยเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆ ในโลกตลอดเวลา ก็อยากจะนำความรู้และวิทยาการสมัยใหม่ต่างๆ นำมาเสนอให้กับประเทศไทย ซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ทำให้วิกฤตปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นสามารถบรรเทาเบาบางลงได้ ด้วยความที่คุณพ่อชอบที่จะฟังเสียงประชาชน เคารพความคิดเห็นผู้อื่น และเห็นว่าข้อเสนอแนะของประชาชนคือทางออกและเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศ ดังนั้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณพ่อได้ คุณพ่อผมเตรียมเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมองในข้อเสนอแนะและร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทยกับการสื่อสารช่องทางใหม่เตรียมพบกับ แฮชแท็ก ทักษิณ Official เร็วๆนี้ครับ ความคืบหน้าเปิดสามหนทางกลับบ้านของคุณทักษิณที่แท้จริงทำได้ง่ายหรือยากจากกรณีที่ผ่านมาคุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาผ่านคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย ตอนล็อกดาวน์แล้วยังไงต่อช่วงหนึ่งพี่โทนี่ยืนยันว่ากลับไทยแน่ และว่าบางคนบอกให้ work from Dubai ยืนยันอีกครั้งว่ากลับแน่แต่บอกเวลาอีกทียังไงไปสุวรรณภูมิออกประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลัง คำพูดนี้ส่งผลให้นายเพชรวรัตน์วัฒนพงศ์สิริกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติกล่าวว่า จากกระแสการนำคุณทักษิณกลับบ้านเพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า โดยยอมรับว่ากำลังปรึกษาทางทีมกฎหมายว่าสามารถให้คุณทักษิณยื่นคำร้องต่อศาลขอให้พิจารณาคดีใหม่ตามพรบการรื้อฟื้นคดีอาญา ขึ้นมาพิจารณาใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรืออีกทาง คือหากมีประชาชนเข้าชื่อ อาจทำเรื่องเสนอต่อสภาออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ให้การยกเว้นความผิด การยกเว้นโทษหรือรอการลงโทษให้ เรื่องนี้นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า ทางที่หนึ่งพรบการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายนิพิฏฐ์กล่าวว่า มันต้องมีข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่ ยังไม่มีข้อเท็จจริงสู่การรื้อฟื้นทางคดีอาญา ตั้งแต่มีกฎหมายมาเข้าใจว่า ยังไม่มีคดีไหนสามารถกระทำได้ดังนั้นหากคุณทักษิณจะกลับมาช่องทางนี้ ดูยากมากถ้าทำได้จริงคุณทักษิณคงทำนานแล้ว เพราะตัวเองก็มีนักกฎหมายหรือที่ปรึกษาเรื่องนี้มากอยู่ ทางที่สองประชาชนเข้าชื่อร้องสภาให้ออกพรบ นิรโทษกรรม นายนิพิฏฐ์กล่าวต่ออีกว่าส่วนกรณีนิรโทษกรรมมันต้องเป็นกฎหมาย มีการร่างพรบนิรโทษกรรมอย่าลืมว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการยึดอำนาจในเวลาต่อมา ข้อนี้ส่วนตัวเห็นว่ายากเช่นกันเพราะ อาจจะนำมาซึ่งข้อถกเถียงและความขัดแย้งกันอีก ทางที่สามขอพระราชทานอภัยโทษแบบเป็นการเฉพาะตัว นายนิพิฏฐ์ระบุอีกว่าเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นอำนาจของ พระมหากษัตริย์ การขอพระราชทานอภัยโทษ ตัวผู้ขอพระราชทาน จะต้องเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองของรัฐก่อนจากนั้น จึงเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษซึ่งก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกัน หากไม่ได้รับการอภัยโทษ อาจถูกขังยาวจนหมดโทษก็เป็นได้ กรณีอย่างนี้การขออภัยโทษเฉพาะตัวไม่เกี่ยวกับการขออภัยโทษของคนทั่วไป ความคืบหน้าล่าสุดโทนี่หรือทักษิณชินวัตรฝากถึงเพื่อไทยก้าวไกลถ้ายังมัวแต่กัดกันเผด็จการจะนั่งหัวเราะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมและนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือคำผกา ร่วมจัดรายการ Care Talk X Care Clubhouse อี พี พิเศษคำเมืองตอนขันโตกความคิดรวมมิตรไอเดียคำผกาถามไอ้โทนี่ตอบ ช่วงหนึ่งของรายการอดีตนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเกี่ยวกับ พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่กำลังมีดราม่ากันอยู่ ตนอยากบอกกับคนรุ่นใหม่ว่า Statement always think about next generation Politician always think about next election จงทำตัวเป็นรัฐบุรุษอย่าทำตัวเป็นนักการเมืองมาก ภารกิจของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคฝ่ายประชาธิปไตยคือผลักดันให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะเผด็จการนี่คือภารกิจเพื่อชาติ แต่ ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยกัดกัน ฝ่ายเผด็จการก็นั่งหัวเราะทั้งนี้การที่กลัวว่าคนนั้นจะได้เงิน จากคนนี้อย่างนี้เรียกว่าจิตปรุงแต่ง งบกลางต้องมีเบิกจ่ายที่มีเอกสารหลักฐานฝ่ายประชาธิปไตยต้องช่วยกันตรวจสอบ วันนี้อย่าเพิ่งกัดกันแต่ต้องกอดคอกันล้มเผด็จการ เพราะยิ่งเผด็จการอยู่จะยิ่งเสื่อม ระบบความโปร่งใสมันพังและจะพาลามไปถึงระบบอื่นความคืบหน้าล่าสุดไฮโซลูกนัดโผล่ขอโทษครอบครัวชินวัตรกลางไลฟ์ เคยขับไล่ล่วงเกินรุนแรง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ หก สิงหาคม คุณทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัม และลัคนาปันวิชัยหรือแขกคำผกา ร่วมกันจัดรายการ แคร์ทอล์ก X Care Clubhouse วงเล็บ อี พี พิเศษคำเมืองตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดีย คำผกาถาม อ้ายโทนี่ตอบ ตอนหนึ่ง ในไลฟ์สด ไฮโซลูกนัด หรือธนัท ธนากิจอำนวย ทายาท อสังหาริมทรัพย์ หมื่นล้าน อดีตแนวร่วมกลุ่มการชุมนุมที่เคยขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ กล่าวว่าตนขอกราบขอโทษ นายกทักษิณ อย่างเป็นทางการที่ตนเคยล่วงเกินท่านด้วยความก้าวร้าว รุนแรง และขอส่งคำขอโทษนี้จากใจไปยังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและครอบครัวของท่าน ทั้งพี่โอ๊ค พี่เอม พี่อิง น้องไป ตนรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้ต่อท่าน ซึ่งทักษิณกล่าวว่า ตนต้องชมสปิริต ความจริงตนสนิทกับพ่อของหลานนะ เป็นเรื่องธรรมดา ความไม่รู้มาก่อนความรู้ เมื่อรู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเราและบ้านเมืองดี ขอบคุณมากที่มาขอโทษกัน ความจริงตนเป็นคนสาธารณะ ไม่ติดใจกับคำต่อว่า หรือวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อถามว่าพรุ่งนี้วงเล็บ เจ็ด สิงหาคม คนรุ่นใหม่จะออกมาเคลื่อนไหว มีอะไรที่จะแนะนำคนรุ่นใหม่ไหม เพราะหลายสายก็กังวลว่าการชุมนุมในวันพรุ่งนี้จะมีความรุนแรง ท่านมีอะไรจะแนะนำคนรุ่นใหม่หรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะบุกไปที่พระบรมมหาราชวัง แต่การไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าขัดขวางการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ แต่เราต้องมียุทธศาสตร์ ตนเข้าใจว่าจิตลึกๆ คนรุ่นใหม่ มองไม่เห็นอนาคตของตนเอง กำลังใจร้อน อยากเห็นอนาคตตัวเอง ซึ่งถ้าตนเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กๆมานั่งคุย ว่าเขาอยากเห็นอะไรในอนาคต วันนี้เหมือนทำกับดักล่อเด็กยั่วยุให้เกิดความรุนแรง โดยไม่ยอมคุยกับเด็กเลย คิดว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุด แต่เป็นระบอบที่ดีที่สุดที่เรามีขณะนี้ เมื่อรัฐบาลต้องมีความยุติธรรม รัฐบาลต้องปล่อยให้มีการชุมนุม อย่างสันติ และไม่มีความรุนแรง จะประท้วงก็ประท้วง อยู่ในความสันติ อย่าให้มีความรุนแรง และตนเห็นว่าการชุมนุมแบบคาร์ม็อบนี่เข้าท่า